เคลื่อนขบวนได้เลยนะครับน้องๆนะครับเดินช้าๆนะครับ เดินช้าๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับเพราะว่าจะพยายามจัดริ้วขบวนด้วยนะครับริ้วขบวนด้วยนะครับเดินช้าๆก่อนนะครับทรงพระเจริญไปเรื่อยๆเลยนะครับใครจะดังกว่ากันตอนนี้นะครับทรงพระเจริญ อ่ามีต้นเสียงไหมมีต้นเสียงไหม ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญนะครับปีที่แล้วมีการแข่งกันนะครับเป็นช่วงๆนะครับปีนี้นะครับ ยังไงอย่าเดินอย่าเดินเป็นแถวหน้ากระดานมากนะครับ อย่าเดินเป็นแถวหน้ากระดานกว้างมากนะครับเพราะว่ามันจะล้ำถนนเยอะนะครับเดินเป็นแถวให้ยาวเอาก็ได้นะครับ ให้ยาวๆเอานะครับ นะครับใครยังไม่ร่วมขอเชิญมาร่วมเลยนะครับตอนนี้นะครับ ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญเลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้เตรียมงานอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ กลุ่มสตรีบอกว่าไม่เตรียมแล้วที่นี่จะเดิน <laughs> เอาละครับเดินเลยนะครับเชิญเลยนะครับ นะครับเชิญเลยนะครับแสดงพลังความจงรักภักดีขององค์พระบาท